คุณผู้ชมครับจอมโจรดอกไม้ขาวตอนจบดูเหมือนจะจบเศร้าเพราะบุษบาตายหรือไม่สังเกตจากสีหน้าแววตาของทุกคนที่อยู่ภายในถ้ำเหล็กไหลหลังจากที่ศึกสงบลงโดยเฉพาะคุณนงนาถผู้เป็นแม่ดูภาพกว้างภาพใหญ่เลยละกันเนี่ยคุณนงนาถโอบกอดลูกสาวไม่ห่างแนบชิดติดตัวแล้วก็ร้องไห้อย่างหนักไม่ต่างกับรัติกรผู้เป็นน้องสาวนะครับที่ร้องไห้ต่อหน้าร่างของพี่สาวอย่างบุษบาที่ในวันนี้ไม่สามารถตอบโต้หรือแสดงความรู้สึกใดๆเหมือนตอนที่มีชีวิตอยู่ได้มะปรางผู้กองกิจก้องก็อยู่ในความโศกเศร้าเสียใจไม่ต่างกันและร่างของบุษบานะครับก็ถูกนำวางลงที่แคร่ไม้ไผ่ที่ถูกทำขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อรองรับร่างของเธอนะครับดูเหมือนจะมีการทำพิธีบางอย่างหรือไม่แต่เอาล่ะตามข้อมูลที่ช่องวัน31ส่งมาให้ดินนะครับที่มีการเปิดเผยเป็นย่อตอนก็มีการระบุว่าในตอนจบเนี่ย บุษบาหลังจากที่ผ่านการต่อสู้มาอย่างดุเดือดก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอาการเป็นตายเท่ากันอาการเป็นตายเท่ากันขยายนิดนึงนะครับตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานก็หมายถึงมีอาการปางตายไม่แน่ว่าจะเป็นหรือจะตายนะครับคือดินว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบลุ้นสุดๆอ่ะเป็นช่วงเวลาชี้ขาดเป็นช่วงเวลาที่มันฉุกเฉินมากๆกับหนึ่งชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเราซึ่งในที่นี้ก็คือบุษบาผู้เป็นที่รักของทุกๆคนไม่ใช่แค่ที่อยู่ในถ้ำเหล็กไหลแต่ดินเชื่อว่าทุกคนนะครับที่ลุ้นติดตามละครจอมโจรดอกไม้ขาวมาตลอด38ตอนครับคือบุษบาเนี่ยดินว่าเขาเก่งจริงๆนะครับเก่งมากเก่งโคตรเลยนะแต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในระยะหลังมานี้นะครับเธอใช้พลังใช้แรงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปมากพอสมควรมันหนักอึ้งมากเลยนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ก่อนข้ามมาที่เมืองแก้วก็มีการต่อสู้บู๊ดุเดือดนะครับใช้พลังไปเยอะพอข้ามมาโอ้โหโดนกระสุนของเสือชาญบาดเจ็บสาหัสไปอีกที่ไปช่วยรัติกรน่ะไหนจะแม่เมืองอีกคุณผู้ชมโดนแทงไปอีกแล้วต้องกลายเป็นเสืออาคมอีกคือการกลายร่างแต่ละรอบนะครับมันก็ต้องใช้แรงเยอะแล้วก็ทรมานเหมือนกันไหนจะต้องมาสู้กับหลวงเศวตอีกโอ้โหคุณผู้ชม คิดว่ามันหนักมากๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะครับคือโอเคแหละต่อให้มีวิชาอาคมแก่กล้าแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงเราเห็นว่าทุกๆตัวละครเนี่ยขนาดคนที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากอย่างเสือชาญหรือว่าหลวงเศวตก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแรงอ่อนล้าเหมือนกันนะครับและอย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวของบุษบาเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัสอาการปางตายอาการเป็นตายเท่าๆกันอย่างที่มีการเปิดเผยมาแต่ยังมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับมีการบอกว่าแต่ว่าจะมีวิธีไหนที่จะช่วยให้บุษบาเนี่ยรอดพ้นจากความตายได้หรือไม่พอบอกแบบนี้นะดินว่าบุษบาเนี่ยมีโอกาสรอดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมและดินเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ส่งใจช่วยเอาใจช่วยบุษบานะครับเนื่องจากเราก็ติดตามตัวละครตัวนี้มาโอ้38 ตอนแล้วนะทุกค่ำก็ต้องมาเปิดช่องวัน31ดูจอมโจรดอกไม้ขาวเนี่ยกับภารกิจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่ามันหนักอึ้งมากๆเลยครับและด้วยข้อมูลที่บอกว่าจะมีวิธีไหนดินก็เลยคิดว่ามันก็ต้องมีวิธีสินึกไปถึงกรณีของผู้กองกิจก้องนะครับที่เขาถูกยิงแล้วก็ตกน้ำไป จริงๆนะเอาความเป็นจริงเขาอาจตายได้เลยแต่ตอนนั้นเขาโชคดีครับลอยไปติดที่ริมตลิ่งของหมู่บ้านหนึ่งชาวบ้านเจอก็เลยรีบนำตัวไปที่ถ้ำลึกลับนะครับของหมอพราหมณ์ให้ช่วยรักษาให้ตอนที่ไปอ่ะดินว่าเรียกว่าอาการเป็นตายเท่ากันเหมือนกับบุษบาในตอนนี้เลยเพราะ ไม่ตายจริงครับแต่ว่าจิตอ่อนมากๆแล้วพ่อหมอพราหมณ์ก็เลยเร่งทำพิธีนะครับตอนทำพิธีปรากฏว่าโอ้ หยุดหายใจอ่ะผู้กองกิจก้องหยุดหายใจมันหมายถึงเขาตายเลยนะแต่พ่อหมอพราหมณ์ก็ไม่ถอดใจก็ยังคงเดินหน้าทำพิธีต่อไปจนกระทั่งเทียนชีวิตมันดับลงเขาก็เลยคิดว่า ก็ต้องไม่ฝืนแล้วแหละนี่คือตายจริงๆแล้วจู่ๆมันเกิดปาฏิหาริย์นะครับมีฟ้าฝนเปรี้ยงปร้างลงมาเราเห็นเหมือนกับมีพลังชีวิตนะครับมันพุ่งมีพลังงานบางอย่างกลับมาที่ร่างของผู้กองกิจก้องทำให้เขาฟื้นคืนตื่นขึ้นมาลินก็เลยคิดว่า โหตอนนั้นน่ะเราขนาดผู้กองกิจก้องเรายังรู้เลยแต่ก็จะลึกๆก็ยังคิดว่าเขาไม่ตายหรอกเขารอดแหละ มารอบนี้ดินว่ามันลุ้นยิ่งกว่าด้วยความที่ดินเชื่อว่าเรารักหลงรักตัวละครตัวนี้มาหลังจากที่ดูไปเรื่อยๆทุกๆค่ำเนี่ยนะครับรักมากๆมันก็เลยลุ้นมากๆแต่เชื่อว่าสุดท้ายบุษบาก็จะฟื้นขึ้นมาครับคุณผู้ชมและสำหรับวิธีที่จะทำให้บุษบารอดพ้นจากความตายในครั้งนี้นะครับดินมองว่านอกจากความดีและความมีบุญญาธิการของเขาแล้วเนี่ยมันน่าจะด้วยเหล็กไหลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำเหล็กไหลนะละครก็ปูทางมาสักขนาดนั้นเดินทางกันเนิ่นนานเข้าไปดินว่ามันน่าจะมีผลนะครับโดยเฉพาะเหล็กไหลโกดปีหรือเหล็กไหลที่มีอายุ10ล้านปีนะครับเมื่อได้ทำการฝังเหล็กไหลชนิดนี้ซึ่งจะเป็นเหล็กไหลที่ไม่ได้แข็งตัวมันจะเหลวตลอดไปเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของบุษบาแล้วเนี่ยมันน่าจะมีพลังบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการถอนเสืออาคมออกจากร่างบุษบาจะกลับมาเป็นคนปกติและกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งดินเชื่อว่าเขาฟื้นขึ้นมาเพียงแต่ว่าไอ้ที่อาจจะรู้สึกตายหรือว่าเข้าใจว่าตายไปแล้วมันจะอารมณ์คล้ายๆกับตอนผู้กองกิจก้องนี่แหละแต่อันนี้เราจะอินมากกว่าให้เราแบบมีอารมณ์ร่วมมากๆเสร็จแล้วเดี๋ยวฟื้นขึ้นมาครับคุณผู้ชมและเชื่อว่าในท้ายที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวของบุษบาเมื่อกลับมาเป็นคนแล้วก็จะสมหวังในความรักกับผู้กองกิจก้องนะครับผู้กองกิจก้องอาจต้องเรียกว่ากิจก้องนะถ้าเกิดเขายังรักในการเป็นตำรวจอยากเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนมีคุณธรรมเขาเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์จริงๆนะเขาก็จะกลับไปเป็นตำรวจโดยได้รับการเลื่อนยศหลังจากเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ต่างจากบุษบาหรือว่าอดีตจอมโจรดอกไม้ขาวเชื่อว่าทุกคนจะได้รับความยุติธรรมหลังจากหมดยุคของหลวงเศวตไปแล้วนะครับส่วนตัวละครอื่นๆนะครับพูดถึงคู่พระนางนะครับก็คือตัวของรัติกรกับชยันก็จะสมหวังในความรักเช่นเดียวกันแฮปปี้สักทีทั้งคู่จริงเขาก็ มีใจให้กันเพียงแต่ว่านี่เห็นไหมเขาอยู่บนความถูกต้องจริงๆครับและจะดำเนินไปถึงจุดสุดท้ายของชีวิตส่วนคู่ของเสือดูและมะปรางก็น่าจะได้บอกความในใจและสมหวังในรักเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณจริงๆครับที่ทุกคนนะครับร่วมเดินทางกับจอมโจรดอกไม้ขาวมาตลอดมาลุ้นมาติดตามมาดูละครทุกๆค่ำทางช่องวัน31มา ติดตามการวิเคราะห์กับดินนะครับดูไปด้วยกันโอ้มันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเอ้ยมันอบอุ่นจริงนะมันสนุกมากๆเลยฉะนั้นถ้าชอบแนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกละครไม่ได้เน้นสปอยนะครับคุณผู้ชมกดติดตามกับดินไว้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon โอกาสหน้าเรามาดูละครเรื่องอื่นด้วยกันอีกนะครับแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไปคอมเมนต์ไปแสดงความคิดเห็นได้ไม่ครบทุกคนนะครับขออภัยจริงๆด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดถึงละครจอมโจรดอกไม้ขาวก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับย้อนไปดูได้ฟรีทุกตอนผ่านทางแอป oneD นะครับจัดเต็มไปเลยนะครับรวม38ตอนนี่เป็นอีกหนึ่งจักรวาลฮีโร่จักรวาล One Universe ครับพบกันคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ